สวัสดีค่ะ พามาชมดอกคูณบานเต็มต้นนะคะ เต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สูงค่ะ อยู่ริมทางนะคะ ริมทาง เสียงรถผ่านไปมาค่ะ เป็นพวงเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้อยต้องเต้งนะคะ สวยมากเลยค่ะ หน้าแล้งเนาะดอกคูณจะบานนะคะ
มาจากตอนเช้าแดดส่องมา
ใช่ สวยมากเลยเนาะ
เฮ้ย
วันนั้นมาไม่
ไม่มีใบเลยนะ
ค่อยบานหรอกวันนี้เต็มต้นเลย โอ้ยสวยมากเลย <laughs> สวย
ของจริง
เหลือง
มันไม่มี
นั่นแหละ
โอ้
สวย
<laughs> ดอกคูณเนาะ
ใช
หายากปีหนึ่งครั้งหนึ่งนู่น
่ ที่พูดอยู่ข้างหลังก็คือคนเมืองไทยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ
สวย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 
ใช่ ขอบคุณค่ะ thank you terima kasih ครับเสีย
ใต้ต้นไม้ก็สวยนะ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 ผมตัดใหม่ๆทั้งนั้นเลยเห็นไหม
ใช่ใช่โอเคค่ะ